ชอบไหม
เปรี้ยวปิดเลย เดี๋ยวจะไปเจอคุณพ่อและคุณลูกนะคะเดมี่กันที่ตอนนี้กำลังไปวิ่งออกกำลังกายอยู่รอบทะเลสาบอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นผลไม้ที่เราจะทำมาทำไอศครีมนะคะ เป็น popsicle ให้กับเดมี่นะคะ ก็ตอนนี้จะมีผลไม้หลายชนิดมาก อันที่เด็ดๆวันนี้ก็จะมีน้อยหน่า เดมี่ไม่เคยทานน้อยหน่า ทุเรียนเดมี่ชอบมากนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นมะม่วงบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ ซึ่งจะเอามาผสมกับกะทิ แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าเดมี่ชอบอันไหนมากที่สุด
Demi, are you ready? Let's go, let's go. เพราะความเครียดคือต้นเหตุของปัญหาสุขภาพนะครับ Cigna เข้าใจตรงนี้ครับ เลยจัดกิจกรรมวิ่งขึ้นมาครับ เป็น Virtual Run Cigna Stress Care Virtual Run ครับ ทุกท่านสามารถมาร่วมกันได้ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนไม่เครียดเราก็จะสุขภาพดี และถ้าเกิดทุกคนสุขภาพดีแล้ว เท่ากับว่าเราทำให้งานของคุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกคนเบาลงสบายๆเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นรวมกันเข้าไปนะครับ ช่วยกันสะสมกิโลเมตรให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ครับไม่หักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬานั่นเอง เพราะฉะนั้นมาวิ่งด้วยกันครับสนุกทีมสีฟ้าลุยลุย Let's go Demi, are you ready? Demi, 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 are you ready? Let's go. High five. Boom.
Freeze แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้เดมี่ชิมกันค่ะ
อืมอ่ะ
โอ้ยไอติมแม่เสร็จแล้ว
โอ้
ไปกินไอติมกันเนาะทำเสร็จแล้ว
ย พร้อมไหมกินไหมคะ
มัมมัมมัม
หิวนะ
กินเนาะ
มามาไหมมามาไหม Ah, you ready to go?
ไป
Yeah. Let's go. <laughs>
นี่มามีทำให้หนูเมื่อกี้นี้แล้วมามีก็มาเลยนี่แล้วจะเอาเป็นแท่ง
แมมแมมไหม
คือว่า มันไม่ออกอ่ะ
ยังไม่ติดแต่ว่าแข็งแล้วแต่โอเค
มันยังไม่ติดเออมันก็มันก็แข็งแล้วประมาณนึงทำไมอ่ะเหม็นเนาะก็หนูก็ชอบกินทุเรียนไงลูกนี่เห็นมั้ยมันก็ได้อยู่ใช่ไหมนั่นไง
ไม่เอา
มันก็ใช้ได้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นน้อยหน่าเสียใจ
ได้ไหม
มันไม่มันไม่ก่อตัวอันนี้น้อยหน่าลองชิมน้อยหน่าดูนะอันนี้ก็อร่อยอืม
Mm, that's more like it.
ดีไหม
That's more like it.
ใช
I like that.
่
No.
โหอันไหนลองดูซิว่าชอบกินรสโยเกิร์ตไหมอันนี้รสมะม่วงโยเกิร์ตเดี๋ยวว่าอร่อยไหมเนี่ยก็อร่อยนะอร่อยไหมอร่อยใช่ไหมอร่อยไหมไม่ชอบเหรอลูกไหนไหนดูอันนี้สิแบบนี้ไม่ชอบแน่เลยอันนี้เปรี้ยวปิดเลยนะ
ชอบไหม
เปรี้ยวปิดเลยอ่ะพ่อชิมเลย
Mm, it's good.
อร่อยไหมแต่ดีชอบ
ติดรสทุเรียนหน่อย
<laughs> เราอยู่ทีมสีฟ้านะคะ ก็จะมีพี่แมทแล้วก็เดียเองนะคะ เราก็จะไปวิ่งสะสมนะคะ ระยะทางนะคะ ซึ่ง หนึ่ง กิโลเท่ากับ หนึ่ง บาทใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเราจะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลจุฬาค่ะ
แต่ถ้าเกิดทีมสีฟ้าของเราสามารถสะสมได้ หนึ่งแสน กิโล ก็จะเท่ากับว่า หนึ่งแสน บาทที่เราสามารถนำไปบริจาคเป็น top up ให้กับศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรนั่นเองอย่าลืมมาแจมกันนะ ต้องทำให้ได้ หนึ่งแสน โลเอง ช่วยๆกันทำช่วยกันทำ
ก็ถ้าเป็นทีมมาได้ แต่ถ้าให้วิ่งคนเดียวหนึ่งแสนนะไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นมาร่วมทีมกับพวกเรานะคะ
อ่า
ทีมสีฟ้านะคะ แล้วถ้าใครที่วิ่งครบ ยี่สิบ โลนะคะ ก็จะมี voucher ให้นะคะ แล้วก็จะมี Lucky Wheels ให้อีกด้วยนะคะ
อ่า
ไปลุ้นรับกันได้เลย ขอบคุณค่ะมันมีทำอร่อยใช่ไหม เย้ อี เย้ เก่งจัง